สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวยามเช้าของเอ่อครอบครัวของน้องแก้วนะคะ ก็จะมีนี่เลย อันนี้จะเป็นเขียดนะคะ แล้วอันนี้ก็เขียดค่ะทุกคน แล้วก็เมนูจะประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเห็ด
อันนี้ อันนี้ลาบ ลาบลาบเห็ด
ลาบเขียดเอ่อนี่ไงอันนี้คืออะไรแตง
แล้วก็ใส่ผักสมุนไพรต้านโควิด
เหรอคะ
ผักสมุนไพรต้านโควิด
นี่เลย มามาทานข้าวด้วยกันค่ะ หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้นะคะดูนางเอกป้าแว่นอร่อยไหมแม่วันนี้ อร่อยอะ
อันนี้
นี่นะคะ
นี่คืออะไร นี่คือผักข้าวตอง
ผักข้าวตองบอกได้คำเดียวว่าเหม็นคาวมาก
ใส่สมุนไพร
<laughs> เพราะว่าเราไม่ชอบเนาะก็เลยบอกว่าเหม็นเนาะ
สมุนไพร
นี่เลยนะคะ มาทานกับข้าวด้วยกันที่ชอบตอนนี้คือนี่นะคะ เขียดค่ะ ทุกคนปีนี้ได้ทานเขียดกันหรือยังคะ อันนี้คือเขียดทอดนะคะ มามาทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้กับข้าวเช้าอะไรกันบ้างนะคะ มามาทานด้วยกันค่ะทุกคนทานข้าวเช้า